ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเลขเสริมดวง ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม ขอให้ทุกท่านสมหวังดังคำทำนายทุกประการ สาธุ 8 วันเกิดชีวิตเริ่มดีขึ้น งานเริ่มดี เงินเริ่มปัง สรุปดวงวันเกิด ใครเกิดวันอะไรตามมาฟังดูกันเลยค่ะ คนเกิดวันอาทิตย์ สิ่งที่หวังไว้จะสำเร็จ แต่ต้องใช้เวลา ต้องรอเวลาสักหน่อย คนเกิดวันจันทร์ใกล้จะถึงเส้นชัย ความฝันจะกลายเป็นจริงในไม่ช้า คนเกิดวันอังคารมีอุปสรรคเข้ามาเหมือนแมลงวันแมลงหวี่ทำให้คุณรำคาญ แต่ทำอันตรายคุณไม่ได้ คนเกิดวันพุธกลางวันโดยรวมดี แต่เบื่อเรื่องคนนิดหน่อย แต่ถ้ามองข้ามเรื่องคนเรื่องดราม่าไปได้ก็ไม่มีปัญหา คนเกิดวันพุธกลางคืน รายได้เข้ามาก รายจ่ายก็มาก ถ้าวางแผนดีก็ไม่มีปัญหาอะไร คนเกิดวันพฤหัสบดี ชีวิตมีแต่งานงานงาน โดนโยนงานมาให้ตลอด คนเกิดวันศุกร์ ชีวิตเริ่มดีขึ้น งานเริ่มดีขึ้น เงินเริ่มปัง บวกดวงชีพจรลงเท้า เดินทางบ่อย คนเกิดวันเสาร์ ดวงปลดล็อกความสำเร็จ คุณจะได้พบเจอกับความสำเร็จสมหวัง และจะได้ก้าวหน้าในไม่ช้า ถ้าไม่อยากพลาดคำทำนายดีๆ อย่าลืมกดติดตามช่องเลขเสริมดวงไว้ด้วยนะคะ ยิ่งตามยิ่งรู้ ยิ่งดูยิ่งดี